บอกมา
แม่ ไหม
พ่อทำผมไหมเดี๋ยวแม่เป่านี่ไง
เป่าก่อนเป่าก่อน
เพชรมา
เอ๊ะ
เพชรเป่าแล้วนี่ไงเพชรแห้งแล้ว
ไม่พูดได้แล้วครับ
มาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายแล้ว
นั่งดี
เนี่ยไปอีกแล้วเนี่ย ตายหมดแล้ว
สู้ๆเออ no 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 อย่าทำแบบนั้นลูก
ตายหมดแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็ไปไม่เป็นไรหนูอย่าฆ่านะไม่เอาไม่เอา โอเค โน เพชร
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเอาไปเอาตายเหี่ยวตายเหี่ยวไปเอาถังขยะมาค่ะแม่
ตายแล้ว
เมืองเมืองเมือง
ไม่ตายแล้
จ๋าเออแม่อยู่ด้วยแม่อยู่ด้วย
ว อืม
พ่อก็อยากนอนพ่อพ่อ
พอนอนแล้ว
ยังพ่อยังไม่นอน
ไม่ไม่
เดี๋ยวอยากหยอกพ่อ เดี๋ยวนะ
ๆไปเสร็จแล้วเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้ว
นิดนึงนิดนึง
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
มามามานิดเดียวนิดเดียว
เอานั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆมาขี่หลังแม่ขี่หลังแม่ มา ขี่หลังแม่มาขี่หลังแม่เร็ว อ้าว
คนนี้
คนนี้ขี่แทนบาทนี่ เอาคนนี้เป่าเหยวอ่ะ คนนี้เป่าเหยวอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ มันห่อนไหมแม่
ไดมันร้อนเหรอ
เฮ็ดบ่เป็น
เอา มาเร็วพลอยมันยังไม่แห้งเลย มาอย่าขี้โกง
อยากมาแล้ว ไม่นะ ไม่ อยาก อยาก
ไม่นะนั่นแหละ
อยากอยากอยากได้อยากได้ อยาก
อู้อู้อู้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อู้อู้
ไม่
ไม่แต่แม่เป่าเป่าให้น้อง
แม่เป่าพอถุงนะ แล้วเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวแม่เป่าให้พลอยนะ อุ้ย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  พลอยมาพลอยมาเรียกพลอยมาเป่าผมเลย พลอยมา เร็ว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 ตาน้อยมาแล้วพลอย เป่าผมมาเร็ว เอียงง่ายหน่อยไหน ตาน้อยบอกว่าใครดื้อตาน้อยจะมาหานะ เป่าผมแม่แอนก่อน เย็นจังเลย หอมมาก หอมไหม ผมหอมไหม
มา มานวดให้พ่อหน่อย นวดให้พ่อหน่อยลูกเร็ว เออมา ใครจะนวดให้พ่อเนาะ
ตาน้อยตาน้อย
หลับตาแล้วหลับตาแล้ว
กุหลาบนะเด้อพอแล้วหักไปช้ำ เอา ลองได้ เจ็บมาจนหัวใจเส เอาคือลองได้ มาหลอกใครหักแล้วน้องก็โดน เขา ลองได้
เออ
หัวใจสิเพกบมาทันบ่คุ้ม ทอง กุหลาบ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัว หัวใจ เหตุจัง